เป็นล่าแล้วมัน
นะมันโซ่ ขอเงินกันที่ซื้อไฟฟ้านี่ โอ้เขามาครบแล้วแล้วที่เนาะ
First blood.
อืมสามหาเอาขากันซ้ำ ลบหรือเปล่า เช็ด มาทางไหนวะโอ้ทางหลัง หามเลย เรียบร้อย โอ้สเต็ปมันนี่เปลี่ยนปืนยิงเปลี่ยนปืนยิง เหลือบ่จ้ะ ลอยล่างนะ
Double kill.
Need equipment.
มาแล้วมาแล้วให้ให้เบิ่งเจ้า อืม
First blood.
อืม โอ้พระลืมว่ามีไอวอลเลยถ้าตั้งไอวอล อืม
Double kill.
อีกคิวหนึ่งบุกสายสายสายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บนสามหนึ่งได้เนาะเดี๋ยวมาไม่ไหนมันยืดโซ่ละ
Triple kill.
ประมาณ โอ้ โลโต เดี๋ยวเจอนั่นนี้ ว่าคำบ่ตะว่านั่นว่าสิตั้งไอ้วอฮะ ล้มแล้วมาบางอย่าง อืม
First blood.
แต่ปืนมีสามตัว โดดยิงที่ยิงมอนก่อน
Double kill.
อืมบ่
คือบ่เทิงบ่โอ้
อืม
สอง
เป็นจั่งใดเจ้าได้ ได้ปืนแต่งสามมามึงอย่า จะสิไปหมดอยู่ไสล่ะ โอ้ไอ้บ่ไอ้บ่
ตาย
หาจังหวะหาจังหวะ จะฝืดมือวะ อื้อหือโอ้หัวแตกบ่ ลอยหลังซะเนาะ
บ่แตก
อืม ยังลมละ
สแกนอยู่นี่
First blood.
นี่เห็นบ่นี่
เออ
ยิงเลยยิงเลย
ไปไหนบ่
ช่วยด้วย
โอ้ไอ้บ่หมดหามันเอ้ยตอนนั้นล้มละ
ตัวเดียว
หาหนึ่งหนึ่งเฮ็ดเบิ่ง มาบอกกันก็ได้มาซุบกันก็ได้ โดดลงมาโดดลงมา อืมแค่นี้ อ๋อยังยังอีกได้นี่ โอ้ลงมาซุบเอากันก็บ่
Double kill.
เออแค่นี้จะได้แต่งซ้ำบ่
มามา
เอาละเมื่อเท่าที่มีระเบิดยังครบเอาให้ลูกสองลูกมันซื่อโอ้สายจอบโธ่
อืมอืมโต้สองโต้เลยสามโต้เลยหลายเกินมันก็มีไปทำไมถึงกับมันเลยไปสามตัวจะบุย
Triple kill.
จัดไปสี่หนึ่งได้แล้วเด้สองคลิป
โก